ข่าวดีแชร์ได้
ชุมชนคลองลัดภาชีของเราเป็นชุมชนปลอดขยะ ที่เราทำชุมชนปลอดขยะมันได้กับพี่น้องในชุมชน ทั้งด้านเขาเรียกว่าความเป็นอยู่ความสุขได้ทั้งด้านคุณภาพชีวิตนะครับ และมันก็ส่งต่อไปยังองค์กรภาคีเครือข่ายอื่น ๆ ที่จะเข้ามาร่วมในการจัดการและนำไปสู่การส่งเสริมในด้านการจัดการไปสู่การสร้างนวัตกรรมจากการจัดการในเรื่องของขยะนำไปสู่การสร้างรายได้นะครับ
เติมน้ำ
อันนี้เป็นน้ำหมักจากมะนาว
น้ำหมัก ชีวภาพจากมะนาวเปลือกมะนาวนะคะ
โอเค น้ำหมักเปลือกมะนาวเนี่ยได้มาจากพี่น้องในชุมชนเพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ต้องให้เขาไปทิ้ง เพื่อเป็นภาระของสำนักงานเขตที่ต้องมาเก็บไป ก็เท่ากับเป็นฟู้ดเวสที่เรามาจัดการเองนำไปสู่กระบวนการทำให้เกิดเป็นกลุ่มอาชีพและสร้างรายได้ลดรายจ่ายให้กับพี่น้องในชุมชน แล้วก็ทำให้ชุมชนเกิดความยั่งยืนในอนาคตนะครับ